สวัสดีครับ หมอลำแฝดเครื่องในครับผม สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง พาพี่พาน้องเบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับผม ช่วงเกี่ยวข้าวแล้ว เบิ่งตอเฟียงครับผม บรรยากาศอีสานบ้านเฮา เดี๋ยวลงไปกลางทุ่งเห็นงัวเห็นควาย ยืนกินหญ้ากินยูอยู่ครับ ยามมื้อเช้า ตะเว็นแอมแซมจักหน่อย เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปหาเบิ่งตอเฟียงครับผม บรรยากาศดีๆ ครับผม โอ้ อยู่ โอ้ย สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง ตอเฟียงเกี่ยวข้าวแล้ว ย่างไปส่อง บรรยากาศอีสานบ้านทุ่ง เฮ้ย เราจะมาดูชาวโลก โอ้ โอ้ เกือบเหี่ย เกือบเหี่ย มาดู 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 เอ้ย แซ่บบ่กินหญ้าน่ะ เออ ไอ้ดำ อร่อยไหมกินหญ้าน่ะ เฮ้ย โอ้ โตกะดำ หีกะดำ <laughs> คัก คัก คักว่าตอนนี้ อร่อยไหมกินหญ้า กากา โอ้ นี่งัวครับผม เลี้ยงงัวยามมื้อเช้า พ่อใหญ่กำลังมัดข้าวนะครับ โอ้ ควายยืนซาบลาบอยู่ พี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆ ครับผม เอางัวเอาควายออกล่ามยามมื้อเช้า บรรยากาศอีสานบ้านเฮา อู้ อู้ ถ้ำหยังบาดนี่ ถ้ำหยังบาด เราเจอถ้ำอะไรแล้ว โอ้ ตาย้านเด้พี่น้อง ถ้ำมาจอกเด้นี่ มีใครอยู่ในหั้นบ่ เออ เฮ้ย จ๊ะเอ๋ อิ้ว โอ้ ทำหยังวะ ตาย้านแท้วะ โอ้ย สุดยอด สุดยอดครับผม ลมพัดปลายไม้สวยสวย พุ้นพัดหญ้าบึ้มบึ้ม โศก โศก พี่น้อง โศก โศก โศกขาด อันนี้เขาเอิ้นหญ้าหยังนี่ หญ้าแหลมๆ หญ้าหยังนอนี่เนาะ โอ้ย บรรยากาศครับ สุดยอดอีหลีครับ ลมวีวี คิดฮอดผู้สาวส่ำน้อย กอดผู้สาวส่ำน้อยคือสิอุ่นเนาะ ยังแต่นี่บ่ล่ะพ่อใหญ่ ยังแต่นี่บ่ เออ พี่น้องไปส่องเบิ่งควายน้อยป่ะ โอ้ย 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 เอ้ย สวัสดีชาวโลก โอ้ย ควายน้อย เอ๊ะ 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 แซ่บบ่กินหญ้าน่ะ เอ้ย เข้าใกล้บ่ได้ โอ้ย ครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน ชมท่งไฮ่ท่งนายามมื้อเช้า สวัสดีครับ